สวัสดีค่ะทุกคนมิ้นนะคะ วันนี้เนี่ยมิ้นมาพร้อมกับไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่จะมานำเสนอให้ทุกคนต้องว้าวนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เครื่องถอนขนเองนี่เป็นเครื่องที่มิ้นใช้จริงนะคะ ใช้มาน่าจะประมาณ 4 ปีได้แล้วนะ เครื่องก็อาจจะมีความแบบเย็นๆนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยตอนที่มิ้นซื้อมานี่คือซื้อมาในราคา 990 บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นหัวถอนนะคะ 2 หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวโกน 1 หัวนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอะ <laughs> เรียกว่าอะไรอะเป็นไม้ที่เอาไว้ปัดๆเศษขนที่เวลาเราถอนเสร็จอย่างเงี้ยมันจะไปค้างอยู่ตรงซอกอย่างเงี้ยเราก็ใช้ปัดๆนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวสายชาร์จนะคะ ส่วนใหญ่ที่มิ้นใช้เนี่ยมิ้นจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นหัวถอนอันนี้นะคะ เป็นหัวเนี้ยมันจะถอนแบบทีละเส้นอะอันนี้ก็จะเหมาะกับแบบคุณผู้ชายที่เอาไว้ใช้ถอนหนวดนะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือเราอะประหยัดค่าเลเซอร์ได้แบบเยอะมากนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเราต้องแบบโกนเองบ่อยๆนะ ถ้าใครที่ไม่ชินช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบจั๊กจี้หรือมีความรู้สึกแบบเจ็บๆนิดนึงนะ เวลาเปลี่ยนหัวกดค้างไว้แล้วก็ดึงหัวออกมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เปลี่ยนหัวได้เลย เวลาใส่ก็คือดูล็อกมันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ กดปุ๊บลงไปแค่เนี้ยก็คือใช้ได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถปรับระดับความแรงได้ด้วยนะคะ มันจะมี 2 ระดับถ้าดูดีๆอ่ะ เดี๋ยวมิ้นเปิดเสียงให้ฟังดีกว่าว่าเวลาเสียงเวลาเราถอนอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นระดับแรกนะคะ ระดับ 2 นะคะ เนี่ยมันจะมีความแรงกว่านะคะ มิ้นท์อาจจะชอบใช้ตัวหัวถอนนะคะ เพราะว่าคือข้อดีของการถอนเนี่ยคือขนมันจะขึ้นช้า แล้วขนที่ขึ้นมาใหม่มันจะขึ้นบางลงนะคะ ถ้าเป็นหัวโกนเนี่ยขนขึ้นเร็วด้วย แล้วก็ขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะแข็งด้วยนะคะ ก็เลยไม่ชอบใช้ตัวหัวโกนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหัวถอนเนี่ยข้อเสียมันก็มีนะคะ ตรงที่แบบเวลาเราถอนเสร็จทุกๆ 3 วันน่ะ เราจะต้องขัดผิวแบบอาจจะใช้เกลือทาปลาอย่างเงี้ยมาขัดผิวเพื่อให้รูขุมขนตรงนั้นน่ะมันเปิด เพื่อให้ขนใหม่ที่จะขึ้นน่ะมันขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ขัดผิวอย่างเงี้ยตรงส่วนที่เราไอ้ขนที่จะขึ้นมาใหม่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นขนคุดนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่มิ้นใช้แล้วชอบเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจพี่จูดี้99 Shop นะคะ อันนี้ก็คือไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีค่าโฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นของที่มิ้นใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็เลยมานำเสนอให้กับทุกคนนะคะ แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ